ทำไมจะมี
เขานอนพิงอะไรเนี่ยเขานอนพิงอะไรอยู่พิงตูด
พี่ดูไทย
<laughs> ตูดตูดพี่ฟ้าใส
ดูมามีมันดูตัวใหญ่
ไม่ใช่ ตูดไม่ใช่มามีอันนี้มันตูดฟ้าใส
ดูตัวใหญ่นะ
เออ แล้วเนี่ย
แล้วก็มีเวสลัง
เนี่ยเขาทำอะไร
ทำไมขอมันจะบอกพอกันไง
ทำยังไงนะ
จะบอกพอ
อ๋อลูบหัว แล้วจะซื้ออะไรไปให้เขากิน
ซื้อข้าวโพด
โอเคซื้อข้าวโพด เดี๋ยวป้าสั่งข้าวโพดให้เลยเนาะ ให้เจ้าตุ่นตัวเดียว
จะชุม
ตัวตัวอื่นให้กินไหม ให้ตัวอื่นให้กินไหมข้าวโพดอ่ะ ฮะ
ให้